เปา ตาจะไปซื้อม้า เอาม้าไหม เปาเอ้ย ตาจะไปซื้อม้า เอาม้าไหม หนู เอายาเส้นเหรอ ครับ ไม่เอาม้าเหรอ ไม่ ไม่ ม้าแบบดีดเอาไหม <laughs> ตาจะไปซื้อมาม่า ตาจะไปซื้อมาม่า ตาก็เลยพูดสั้นๆ ว่าม้า <laughs> เปา ได้แล้ว ยาม้า เปาเอ้ย เปา ได้แล้วยาม้า อันนี้คือยา
ยาเส้น
ยาเส้น
กระดาษ
กระดาษ
เบรกสลอ
เออ อันนี้คือม้า เอาไหมม้า
มีอยู่ครับ
สีเหลืองหรือว่าสีเขียว ม้าน่ะ นี่ไง ม้าแบบนี้มีสีเขียวหรือสีเหลือง <laughs>